สวัสดีค่ะ นี่ก็อยู่กับช่องเพื่อน วันนี้เราก็จะมาดู วันนี้เราก็เป็นช่องยูทูบของเรานะคะ ที่เราก็ได้แรงบันดาลใจมาจาก โอ้ยมา แต่ว่าอาจจะไม่มีคนนะคะ เพราะว่าของเรานะคะ มันเริ่มที่สอง วันนี้นะคะเราก็จะมาเป็นคลิปแรกของเรานะคะ เราก็แนะนำตัวค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงนุภา รางเงินนะคะ เอาชื่อเล่นชื่อปาปาค่ะ อยู่ชั้น ตอนนี้กำลังศึกษาอยู่ชั้นศึกษาปีที่ 6 ค่ะ คนต่อไป
สวัสดีค่ะ อยู่ชั้นศึกษาปีที่ 6 ค่ะ ชื่ออัษฎาวัน พึ่งสายแสง ติดตามกันด้วยนะ
ท่าเต้นกันคนใครจะมาสู่คนแรกนะคะ ท่ารวมนะคะ ท่ารวม สามมือบอกเลยได้ได้งอน พอเถอะ นี่ก็ขอ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ